สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูจะมาเก็บสวนค่ะ มารื้อถอน เก็บทุกอย่างค่ะ เพราะมันหนาวแล้ว อันนี้ก็คือผักแพรวนะคะ ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ผักแพรวก็ยังอยู่นะคะ สวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นค่ะ ส่วนอันนี้ชะอมค่ะ ชะอมใบร่วงหมดเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บเข้าบ้านแล้วค่ะเนี่ย เก็บเช้ากว่าเพื่อนเลยนะคะหนู ไม่ได้มีเวลามาบ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะเพราะปลูกไว้ที่บ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อค่ะ ส่วนนี้ก็ต้นมะละกอค่ะเพื่อน ต้นมะละกอเดี๋ยวหนูจะเอาไปไว้ที่บ้านที่ห้องค่ะ นี่ค่ะ แต่เขาใบเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ ขนาดเขาเจอหนาวนะคะ มีอยู่ที่บ้านที่ห้องต้นหนึ่งค่ะ แล้วอยู่เนี่ยข้างนอกอีกบ้านพ่อปู่แม่ย่าต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ นี่ค่ะเพื่อน อยากให้เพื่อนเห็นค่ะมะตูมแขกค่ะ ดูค่ะ โอ้โห นางแตกยอดสวยมากเลยค่ะเพื่อนดูค่ะ มะตูมแขกค่ะ เดี๋ยวจะเก็บยอดไปค่ะ เนี่ยหนูตัดยอดออกเขาแตกมาเยอะเลยค่ะเนี่ย เพื่อนดูค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน แตกเยอะมากขนาดหนาวเขายัง อันนี้น่าจะไว้ข้างนอกได้ค่ะ ดูค่ะเพื่อน ขนาดเขาเจอหนาวเขายังแตกสวยขนาดนี้เลยค่ะ โอ้โหดูค่ะ ยอดงามๆเลยค่ะมะตูมแขกโอ้ยสะออนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้กำลังแตก นี่ สวยไหมคะเพื่อนมะตูมแขกค่ะ นี่ค่ะโอ้ยสะออนค่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อค่ะ ดูค่ะ
Karotte.
Alles weg oder nicht?
Alles weg, ja.
เดี๋ยวต้องรื้อถอนออกให้หมดเลยค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ หนาวมากเลยค่ะ ดูเพื่อน แฟนถอนแครอท radish นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะมาเก็บนี่ค่ะ เพื่อนดูค่ะต้นพริกของหนู ดอกก็ออกเยอะด้วยนะคะเนี่ย นู่นนะ ไม่รู้จะทำยังไง จะเก็บหรือจะเก็บไปก่อนดูค่ะ ต้นเล็กแต่ดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆดูนี่ค่ะ ดกค่ะ เผ็ดมากด้วยนะคะเนี่ย แล้วมาดูสิ่งที่หนูจะเก็บ แล้วก็รื้อถอนค่ะ เพื่อนๆดู ดูค่ะ ฝักแมวของหนูร่วงเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเสียดายค่ะ แฟนบอกให้เก็บเลยค่ะ เก็บให้หมดเลย ดูค่ะ โอ้ย ดูค่ะเพื่อน โอ้ยเต็มไปหมดเลย นี่ โอ้โห เดี๋ยวเรามาทำการเก็บกันค่ะดู เพื่อนๆดูค่ะ Aber noch nicht kaputt.
Nee, das gefriert.
เพื่อนค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปแจก เพื่อนๆเขาค่ะ มันดกมากค่ะ ดู พี่กับน้องคุยกันค่ะ จะได้ถอนเสร็จ เร็วไหมเนี่ย
Lass mal dort was und laufen eine Runde. Nein, der noch lassen, die wartet ja noch ein bisschen auf. Hast du da Bier leer?
Nee, du?
Ich bin leer.
Ja, wenn sie noch ein bisschen rote Blicke machen. Schneller.
ใหญ่มากค่ะ เยอะด้วยค่ะ เสียดาย
Nee, wieder Tor gemacht. Nee, wo man spazieren laufen kann, ne? Und dann unterwegs auch drin und dann auch dann ich 30 Minuten mit gemacht, wo ich das ist okay. Dann danach wieder noch zusammen da ich auch Thema
เล็กๆก็ต้องเก็บค่ะ
Zitrone
ก็จะรื้อสวนแล้วค่ะ
und braune Zucker, aufkochen und dann
เดี๋ยว มาดู กันค่ะว่าจะเยอะขนาดไหนค่ะเพื่อน
Und auch nicht sagen. Ja, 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 ja,
Die können so, also eine hässliche Anfang
okay.
Die Fenster
Ja,
war
das ist ungesund, ja.
ja,
Ja, absolut. Ja, Steht rein oder? Ja,
เยอะมากเลยค่ะเพื่อน
Aber das war jetzt.
ยังมีอีกเยอะเลยค่ะเพื่อน <laughs> เก็บได้ตะกร้าหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูผลงานค่ะ ว่าเยอะขนาดไหน ลูกไม่ใช่น้อยๆนะคะเนี่ย นี่ ลูกใหญ่มากแล้วก็ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ เสียดายที่ต้องเก็บ ต้องเก็บค่ะ เดี๋ยวปีหน้าปลูกใหม่ค่ะ ดูค่ะ หนาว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  ดูค่ะ อู้ ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ ภูมิใจค่ะผลงานตัวเอง เก็บไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวหา ที่เหยียบก่อน เพื่อนค่ะเยอะมากค่ะ โอ้ ปีนแล้วค่ะ